สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม Ittiphatปิ่นระโรจน์ทาง YouTube Ittipatlive TV นะครับวันนี้ 21 กันยายน 2567 กับผ่านพ้นไปแล้วกับพายุหมุนเขตร้อนลูกแรกที่เข้าสู่พื้นที่ภาคอีสานในปี 2567 ครับเวลานี้สลายตัวไปแล้วนะครับแต่ยังคงส่งผลทำให้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคกลางตอนล่างเป็นพื้นที่สีแดงมีฝนตกหนักได้อยู่นะครับขณะที่ร่องมรสุมตัวการที่ก่อให้เกิดฝนประจำฤดูฝนนะครับตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นครับยังส่งผลให้เกิดฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ครับส่วนหลังจาก 27 กันยายนไปแล้วนะครับเริ่มจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยแล้วนะครับก็ส่งสัญญาณว่าลมหนาวและฤดูหนาวก็จะเข้ามาเยือนในช่วงของกลางเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ
โดยประกาศเตือนฉบับที่ 1 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ระบุว่าในช่วง 21-23 กันยายนนี้ ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือ และพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ฝนตกสะสมเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะฝนที่ตกสะสมนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่กำลังอ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันซูลิกนะครับเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยตอนบนนะครับทำให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับจะต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับพื้นที่เสี่ยงวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ครับพื้นที่สีแดงนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจะเกิดฝนตกหนักมากเกิน 100 มิลลิเมตรนะครับส่วนพื้นที่สีเหลืองเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักครับพื้นที่ภาคเหนือที่ต้องเฝ้าระวังนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลำปางนะครับที่มีน้ำป่าไหลหลากครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับส่วนพื้นที่ภาคอีสานยังคงต้องเฝ้าระวังที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็พื้นที่ชัยภูมิขอนแก่นรวมถึงจังหวัดนครราชสีมาด้วย ส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับในพื้นที่ภาคกลางก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยเฉพาะจังหวัดสระแก้วนะครับที่ก็มีน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นแล้วหลังจากที่ฝนตกหนักนะครับส่วนภาคใต้ครับจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ครับต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง มาดูการคาดการณ์สำหรับพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับตอนนี้มีแนวโน้มนะครับที่ฝนจะเริ่มลดลงครับหลังจากในช่วง 27 เป็นต้นไปครับเพราะว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมีแนวโน้มฝนลดลงครับแต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเนื่องจากเริ่มมีมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมนะครับก็ทำให้ในพื้นที่เริ่มมีอากาศเย็นแต่ถ้าพื้นที่ตรงบริเวณใดที่มีอากาศร้อนเมื่อมวลเย็นมาเจอกับความร้อนก็จะทำให้เกิดฝนตกได้นะครับเช่นเดียวกันครับในช่วงนี้ครับพื้นที่ทางอีสานก็มีมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมหลังจากที่พายุซูลิกนะครับอ่อนกำลังลงก็เพราะว่ามวลอากาศเย็นมาปกคลุมนี่แหละนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์พายุซูริกที่เข้าประเทศไทยนั้นไม่ได้รุนแรงตามที่คาดการไว้ครับ
ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับผู้ชมสามารถ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่องนี้นะครับฝากติดตามด้วยครับข่าวสารดินฟ้าอากาศวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ